สวัสดีครับ นี่คือ For Honor นะฮะ วันนี้ เดี๋ยวนะ วันนี้วันที่ 28 นะฮะ เหมือนจะมีเป็นอีเวนต์อัปเดตเข้ามา <coughs> ดูที่อะไรเนี่ย Reignite Inferno มีอะไร มี emote นะ มี emote ใหม่ แล้วก็มี bundle ดูดิ เช็คดิมีอะไรบ้างนะ bundle ลดราคาด้วยจาก 30,000 อ๋อ โอเค หน้ากากนี่ โอเค โอเค เฮ้ย เฟี้ยวว่ะ เหมือนมีโหมด เป็นโหมดอีเวนต์มาด้วย นี่ Infernal Dominion ไม่รู้จะเป็นไร ลองเลยฮะ พยายามอัพให้ไวที่สุด เราก็อยู่ในไซส์ไม่ได้เลือดด้วย ต้องตีคีปเอา ไม่ช่วยครับ ปล่อย เอา
刀剑无言，刀剑无言，受死吧！
อืม
接招吧！刀剑无言，受死吧！
ว้า โดนคีปตีแตกไปแล้ว ได้เลือดอย่างเยอะ
刀剑无言。
ไปแคปซี่ครับ เขาวิ่งเข้าซ้ายไปก็ไม่ได้เลือดนะฮะ โอเค
刀剑无言，受死！
โอ้ย รำคาญเว้ย
刀剑无言，受死吧！刀剑无言，接招吧！你死定了！
ต้องเอารีเวนนะ
刀剑
ตีไลท์สู้เหรอ เซ็นมาแล้ว
接招吧！刀剑无言。
เอา บล็อกไปแล้วนี่หว่า ผมว่าไอเทมก็สำคัญ เก็บก่อนเลย โอเคใจเย็นเพื่อนมาแล้ว สารหนูอะ ยึดบี้ดีกว่าครับ เก็บของอันนี้แล้วมันจะตีติดไฟใช่ไหม ไป There you go. ไฟเยอะไฟเยอะ มันก็จะงงๆหน่อย ฮะ อ้าวผมว่าผมแพรรี่ไปแล้วนะเว้ย ขอเลือดก่อน จีจาบุริตานะ เออ เอา เฮ้อ ฝั่งนู้นมีโอ้มีมังกี้เบน2ตัวฮะพีท แล้วก็ชินน ชินนฮะ ชินน สมอนมังกี้ ไปเอเนี่ยครับ หนึ่งท่านนะเป็น BP เออ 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 เอ้ย บล็อกไปแล้วปะ เออแย่ครับ เออ โอ้ยกด
Lost Zone C. 刀剑无眼。
ขอเลือดหน่อยครับ สวย โอเค เฮ้ยดิสกันดิสเอาไอเทมก่อนนะ เดี๋ยวแย่เอา
You captured Zone C.
ถ้าไปตีคีปเอาเลือด ของไม่ปล่อยให้คีปมาเลยฮะ จะใช้เลือดที่ไหน ได้ละได้ละ โอเค แล้ว ถามจริง เฟลน มาเฟลน โดนไฟลุกไปดิ แพรรี่ให้ได้สิจ๊ะ ไฟลุกไปตี ไฟลุกไปตี เออ
刀剑无眼，受死吧！
โอเค ขอเลือดหน่อย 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 โอเค <coughs> คลิปเขาเกิดอะเลือดเราก็มีให้เติมเรื่อยๆนะ
刀剑无眼，受死吧！刀剑无眼，
ต้องเจียว
刀剑无眼，受死吧！刀剑无眼，刀剑无眼，受死吧！
ชิด Let me heal. Let me heal.
刀剑无眼，受死吧！刀剑无眼，
ไปแพรรี่สิจ๊ะเอา
接招吧！
แย่ครับ โอ้ย แย่
刀剑无眼，受死吧！接招吧！刀剑无眼，受死吧！
ไม่ อื้อ ดอทโล
Enemy
โอ้ เอ้ยไลท์แพนอีกแล้ว ติดไฟครับ อยู่ในไซส์ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะเพื่อน <laughs> เพื่อนต้องทำความเข้าใจด่านนี้ใหม่นะฮะ อยู่ในไซส์ได้สกอร์อย่างเดียวนะ B ดีกว่า B มีคีย์ให้ตีเอาเลือด <laughs> เอ้ามังกี้เบน ชินน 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 โอ้ แต่ มันจบแล้วนะคินนะ
刀剑无眼，死吧！
ครับ เหมือนจะมี เพิ่มเติมมาด้วยคืออาวุธ ที่เป็นเฉพาะ อีเวนต์นี้นะฮะ อันนี้ผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะ ที่ปลดล็อกน่าจะมีเป็น อันนี้ ไม่ใช่อันนี้นะฮะ เป็นนี่ฮะ ผมลบทิ้งไปเนี่ย เป็นตัวด้ามจับ เป็นไฟ โอเค สวยดี แล้วก็เหมือนจะมีใบดาบ เป็นแบบนี้ นี่ เป็นลายไฟเลยฮะ โอ้โห นึกว่า เสาหลักเพลิง <laughs> เฟี้ยวว่ะ ลายสวยนะ โอเค มีอย่างอื่นอีกไหมนะ เอฟเฟก ไม่มีนะฮะ execute ว่า เอฟเฟก ไม่มี อาจจะเป็นตรง outfit นะฮะ ที่ลดราคาให้หรือเปล่า นี่ไง League Night Inferno นะฮะ โอเค ลดราคาจริงด้วย จาก 20,000 เหลือ 13,000 คลิปหน้าผมว่าจะเล่นชานหูนะ โอเค โอเคฮะ เดี๋ยวเจอกัน